สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็เราจะมาชมดอกไม้ดอกพวงครามเขาว่า ดอกพวงคราม แหล่งกำเนิดจากออสเตรเลียเขาว่าอย่างนั้น ออกดอกตลอดปีเลยสวยมากเลย ออกดอกตลอดปี ดอกพวงคราม ที่บ้านลม ตำบลลุบเลา อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครอันนี้เข้ามาปลูก เขาบอกออกดอกตลอดปีเลยนะ ออกดอกตลอดปีสวยงามมาก ดอกพวงคราม ดอกพวงคราม ชื่อนะ สวยงามมาก ดอกพวงคราม เขาบอกว่าอันนี้ยังออกน้อยนะ ยังออกน้อย เขาจะออกดอกตลอดปี ชื่อดอกพวงคราม แหล่งกำเนิดจากออสเตรเลียนะ เนี่ยจากออสเตรเลียเจ้าของบ้าน วันนี้มางานเททองที่วัดห้องห้องสิม วัดอาจารย์หนึ่งห้องสิม มีท่านหลวงปู่แหวนทลาหุโลท่านลาหุโล ท่านเป็นประธานในการเททองวันนี้ออกมาก็เลยเห็นต้นดอกพวงครามนี่แหละ ก็เลยมาชม พอดีเจ้าของเขาบอกว่ามีกล้า ต้นหนึ่งเขาก็เลยขุดให้กำลังกำลังออกดอกสวยเลย ออกดอกสวยมากเลย ดอกพวงคราม ชื่อจริงดอกพวงคราม โอ้สวยสวย ก็เลยได้กล้าไปกล้าหนึ่งเอาให้พวกเราได้ดูกัน สวยงามจริงๆ ดอกพวงคราม ดอกพวงคราม แหล่งกำเนิดจากออสเตรเลีย มาปลูกที่บ้านลม ตำบลลุบเลาอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ออกดอกได้สวยงาม ตลอดปี อันนี้ยังน้อยครับว่า อันนี้ยังยังน้อยยังออกดอกน้อย พวกเราได้ชมกันเนาะเอาเอาแค่นี้ก่อนอาชมดอกไม้เมืองนอก มาปลูกเมืองไทย แต่ได้ผลดี ดอกพวงคราม สาธุ สาธุ